อุ้ยดูสิลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลย ลูกเท่าไข่ไก่เลยนะคะ ดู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  นี่ค่ะ เยอะ แล้วลูกเขาใหญ่มาก
รีบเอาผลไปประกวดที่งานเกษตรนครนายก
อ๋อ อ๋อ
ไซส์ใหญ่
นี่ค่ะ พวงจะใหญ่มาก ใช่อันนี้เขาสั่งออเดอร์ไว้
ออนไลน์ใช่
ดูดิลูกแบบ
มันหมดแล้วไงหาไม่ได้ไม่ค่อยได้ก็เลย
ดูสิคะ
ต้องส่ง
ลูกเต็มมือเลย
แบบขอเขาสั่งเขาก็โอนเงินเลยก็เลยแบบต้องจัด
350 อืม อืม หวาน หวานมากเลย
ค่ะ แบบว่าไม่ต้องกินมะปรางหวาน
อืม
ก็อร่อยแล้วอะค่ะ
หวานจริงๆ
กิน